ครับสวัสดีครับผมประมวลอิ่มใจกล้าเจ้าพนักงานประมงชำนาญงานสำนักงานประมงจังหวัดพิษณุโลกครับ วันนี้จะนำท่านมาดูความก้าวหน้าโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะน้ำในเขื่อนน้อยของอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับขออนุญาตเรียนเชิญตามผมมาครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับขออนุญาตแนะนำตัวครับผม
พยาวจันนาคค่ะ นางพยาวจันนาคค่ะ
ครับอยู่หมู่อะไรครับ
หมู่ห้าค่ะปาก
ตำบล
ตำบลดอนทองค่ะ
ครับวันนี้ผมได้ มาเยี่ยมพี่เพื่อให้พี่นำดูเรื่องที่ได้รับการช่วยเหลือจากกรมประมงขออนุญาต เชิญเชิญครับมีอะไรจะเล่าให้ฟังครับ
ลูก
ได้ได้ได้รับอะไรมาบ้างครับ
เป็นรับเอ กระชังค่ะ
ครับได้แล้วได้อะไรบ้างครับ
ลูกกบ
จำนวนกี่ตัวครับผม
แปดร้อยตัวค่ะ
แล้วอะไรอีกครับ
อาหารอาหารหนึ่งกระสอบค่ะ
ครับ ได้รับมาจากใครครับ
คุณพี่ประมงค่ะ
ขออนุญาตให้ให้เชิญพี่ประมงเคยแนะนำตัวครับ
ครับสวัสดีครับผมณรงค์ศักดิ์ปกายะประมงอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับก็ได้แจก กระชังกระชังบกนะครับจำนวนหนึ่งหนึ่งกระชังแล้วก็ ลูกกบนะครับแปดร้อยตัวอาหารหนึ่งกระสอบครับผม
ครับเป็นไงบ้างครับพี่เชิญเชิญเชิญพาดูเลยครับ เลี้ยงเลี้ยงตอนนี้ได้กี่วันแล้วครับเนี่ย รู้สึกเหมือนจะเดือนกว่าๆนะครับอ่าครับครับเป็นไงครับตัวดีไหมครับ
เดือนกว่าๆค่ะ ก็โตเหมือนกันค่ะ
อ่ามีตายไหมครับ
ตายมั่งเล็กน้อยค่ะ
อ๋อไหนไหนลองให้ทางช่างภาพได้อ่าดูสภาพข้างในนะครับ
ค่ะ
อันนี้ แยกสองกระชังเหรอครับเอ๊ะทำไมแยกสองกระชังครับ
คัดขนาด
กบ คัดขนาดมันค่ะ
อ๋อไซส์ไซส์ที่ต่างกันเราก็เอาเอาแยกไปอีกกระชังหนึ่ง
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ค่ะ ค่ะค่ะ
จะได้ไม่กินกัน
ครับ
มันได้ไม่กินกันค่ะ
มีตายบ้างไหมครับ
มีบ้างเล็กน้อยค่ะ
อ๋อตายเล็กน้อยนะครับโอ้ดูดูกบสุขภาพแข็งแรงดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับพอใจไหมครับ
พอใจค่ะ
อ่าแล้วอยากอยากให้กรมประมงขยายผลไหมครับ
อยากให้ขยายค่ะ
โอเคนะครับลองลองอันนี้กระชัง ตัวเล็กอันนู้นตัวใหญ่ใช่ไหมที่แยกไว้อันไหนลองพาลองพาดูฝั่งนู้นนี่ครับ
ค่ะนี่ตัวเล็กค่ะนี่ ค่ะ
คุณป้ามาเยี่ยมชมเหมือนกันเหรอครับ
มาดูลูกกบเขาค่ะ
ครับครับ อ๋อครับเห็นแล้วเป็นไงครับดีไหมครับ
ดีค่ะ
โอ้ครับ
อยากได้เลี้ยงบ้างเรามาด
อ๋อครับครับครับแล้วยังไงเดี๋ยวจะขยายผลให้เนาะ
ูของ ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นกระชังที่แยกตัวใหญ่นะครับ
เล็กตัวใหญ่ค่ะ
อ่าไหนลองลองซูมเข้าไปข้างในนะครับ ครับอยากให้คุณพี่ ได้พูดถึงโครงการนี้ว่า อ่าได้ประโยชน์ไหมมีประโยชน์ต่อเราไหมครับ
มีประโยชน์ต่อเราค่ะ
อ่าอย่างน้อยก็เป็นอาหารนะครับในช่วงฤดูแล้งนะครับก็
ค่ะแรงมันร้อนค่ะ
อ๋อครับครับครับยังไงก็
มันร้อนค่ะ
อ่าเลี้ยงแล้วก็ขยายผลไปสู่ข้างเคียงนะครับ
ข้างเคียงค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตขอบคุณทางพี่อะไรนะครับ
พะเยาจะนาคค่ะนางพะเยาจะนาค
ครับพะเยา นางพะเยาจันนาคนะครับ ที่ให้ความ ข้อมูลกับพวกเราในเรื่องโครงการน้ำในเขื่อนน้อยนะครับ ขออนุญาตขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ